สวัสดีครับ วันนี้พบกับทฤษฎีแพทย์จีนหมอขานอีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นในเรื่องของการทำการวินิจฉัย การแยกแยะโรคแล้วก็การดู อาการต่างๆ ที่ต้องใช้วิธีการซักถามสอบถามจากผู้เป็นผู้ป่วย เราจะเป็นจะต้องได้รวบรวมข้อมูลนี้มาในการแยกแยะกันนะครับ คราวนี้เรามาถึงการ ดู ว่าว่า ข้อมูลซักถามเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับ เพื่อเพื่อการช่วยในการ วินิจฉัยอาการนะครับคลิปที่แล้วเรา เรามาถึงเรื่องของการไข้นะครับ ที่จะต้องมา ที่กล่าวไปบางแล้วนะครับ มีบางส่วนที่ยังหลงค้างอยู่ก็คือเรื่องของการไข้นะครับ ไข้ ไข้มาลาเรีย ก็เป็นไข้หนึ่งที่เรารู้จักกันดีนะครับ ลักษณะของไข้เนี่ย มีไข้สูงนะครับ อาการหนาวสั่น อันนี้เป็นอาการที่ของไข้โดยทั่วไปก็มักจะเจอแบบนี้ แต่ว่าลักษณะของไข้มาลาเรียมีลักษณะที่เด่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าอาการปวดหัวรุนแรงเนี่ย ก็จะไม่ลดหลังจากอาการตัวร้อนเป็นไข้เนี่ยลดลงไปแล้ว อาการปวดหัวยังยังคงค้างอยู่ อันนี้เป็นลักษณะเด่นของไข้มาลาเรียนะครับ ต่อไปก็คือเรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของ ที่เราต้องสอบถามกับคนไข้เองก็คือเรื่องเหงื่อ เหงื่อนี่ก็คือสารเหลวชนิดหนึ่งนะที่เกิดได้จากการทำหน้าที่ของหยางชี่ หยางชี่หยางชี่หยางก็คือความร้อนความอุ่นชี่ก็ก็ลมนะครับเพราะเมื่อรวมกันเข้าเป็นหยางชี่ซึ่งทำให้เกิดการมีเหงื่อหรือไม่มีเหงื่อก็อยู่ตรงนี้นะครับ ซึ่งสะท้อนสถานะของหยางชี่กับสารเหลว สารเหลวก็คือน้ำที่มีอยู่ในตัวเราเนี่ยมี มีอย่างไรปริมาณเท่าไหร่ยังไงก็จะเป็นสถานะที่เราจะทราบได้จากการที่เราถามเรื่องเหงื่อคนไข้นะครับ ทีนี้เรื่องเหงื่อนี่เราจะถามเป็นหมวดนะครับเขาแบ่งหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าหมวดห้าเรื่องใหญ่ๆด้วยกันนะครับว่า ดูปลีกย่อย การที่ไม่มีเหงื่อ ไม่มีเหงื่อเป็นยังไงบ้างทำไมคนเราไม่มีเหงื่อนะครับ ทำไมมีเหงื่อและไม่มีเหงื่อทีนี้เขาบอกว่าอาการที่มีเหงื่อหรือไม่มีเหงื่อเนี่ยจะมากเล็กน้อยเนี่ย ไม่มีเหงื่อมาจากสภาพภายนอกสมุฏฐานภายนอกนะครับอาจจะมาจากความเย็น หรือความสมดุลของร่างกายความปกติของร่างกายก็ทำให้เรา มีเหงื่อบ้างไม่มีเหงื่อบ้างส่วนไม่มีเหงื่อเลยเนี่ยก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความผิดปกตินะครับ กรณีที่มีเหงื่อกรณีที่มีเหงื่อเนาะ มาจากการรับเอาความร้อน ลมลมร้อนภายนอกนะครับเข้าไป ก็เกิดการขับเหงื่อได้หรือหรือนะครับหรือ หรือเกิดจากการหย่อน หย่อนของร่างกายคือเรื่องเรื่องของความเสื่อมของร่างกายนะครับเนี่ยนะครับ ความเสื่อมก็ทำให้เรา มีเหงื่อมากหรือไม่มีเหงื่อได้เช่นเดียวกันนะครับ อันนี้การมีเหงื่อในเวลากลางคืน อันนี้ก็แบ่งลักษณะเหงื่อไปอีกนะครับ ว่าเหงื่อออกตอนไหน มีเหงื่อในตอนเวลากลางคืนอาอาการของเหงื่อเนี่ยการขาดหยิน หยินก็หมายถึงความเย็นเนาะนะครับ ความเย็นที่เรารู้กันหยิน นะมีอาการเหงื่อก็ออกกลางคืนเนี่ยจะมีเนื่องจากขาดหยิน แล้วก็มีอาการไข้ๆขึ้นขึ้นลงลง นะครับไข้ขึ้นไข้สูงไข้ลงเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวต่ำนะครับ อย่างเงี้ยมีลักษณะคนไข้แก้มแดงนะครับ ลิ้นแดง มีฝ้าเล็กน้อย มีชีพจรเต้นเร็วเต้นเร็ว แต่มีขนาดเล็กนะครับขนาดขนาดของชีพจร การเต้นเร็วทีๆนะครับแต่ก็มีความกว้างของ ชีพจรเนี่ยเล็กนะครับมีลักษณะเด่นของลักษณะการเหงื่อออกกลางคืนนะครับ มีเหงื่อบ่อยๆเหงื่อซึมเรื่อยๆนะครับเรื่อยๆบ่อยๆ ไม่มากแต่บ่อยๆนะครับ อันนี้ลักษณะของการขาดหยางอันนี้ก็แปลกอยู่นิดนึงนะครับเอาคำว่าขาดหยางก็คือขาดความความอุ่นความร้อนในร่างกายที่มันจะเหมาะสมไม่เหมาะสมนะครับมีร้อนไม่เหมาะสมนะบ่อยจะทำให้เกิดอาการเหงื่อบ่อยๆนะครับ มีลักษณะก็คือการกลัวหนาว กลัวหนาวก็หมายถึงลักษณะ การสะดุ้งเมื่อถูกความเย็นแล้วก็รู้สึกวูบนะลักษณะการสะดุ้งการกลัวหนาวนะครับ แล้วก็อ่อนเพลียอันนี้นี่ชัดเจนหน่อยอ่อนเพลียนะครับและอาจจะมีอาการอื่นๆอีกซึ่งก็ไม่ได้ระบุชัดเจนแต่ว่ามันน่าจะมีมากกว่า นะมีมากกว่าสองอาการนะครับในสาเหตุของมันมาจากขาดหยางนะครับทำให้เกิดอาการเหงื่อออกบ่อยๆนะครับ ต่อไปเหงื่อออกมาก มีเหงื่อออกไหลมากเลยนะครับอันนี้เป็นอาการมีเหงื่อมากร่วมกับอาการไข้สูง ไข้สูงนี่ก็คือความร้อนเนาะนะครับแล้วก็กระหายน้ำเย็น กระหายน้ำเป็นปกติของคนมีเหงื่อออกมากและลักษณะน้ำก็คือต้องเย็นนะครับต้องเย็น แสดงว่าร้อนความความร้อนมันมันสูงต้องการต้องการน้ำไปดับกระหายนะครับชีพจรพอแตะนี่ก็เต้นแรงนะเต้นเร็วนะครับเต้นเต้นแรง ปึ๊กปึ๊กนะครับลักษณะความความร้อนสูงมันจะทำให้เต้นเต้นเต้นแรงนะครับ เพราะว่า เพราะว่าที่มันเต้นแรงเพราะว่ามันมีอย่างมากก็คือความร้อนมากนั่นเอง มีเหงื่อมีเหงื่อมาก รวมทั้งการอาการอ่อนเพลียร่วมด้วย มีสองอาการเหงื่อออกมากแล้วก็เหนื่อยอ่อนเพลียด้วยนะครับ หายใจ ขาดขาดหายหาย หายใจขาดขาดหายหายนะครับ หนาวหนาวเย็น มีอาการหนาวเย็น ก็สูญเสียน้ำก็จะมีอาการหนาวเย็นนะครับ มีชีพจร อ่อนเมื่อเราคลำชีพจรเนี่ยอ่อนนะครับความอ่อน ของชีพจรลึกๆนะครับ สะท้อนบอกอะไรสะท้อนว่าอาการขาดพลังชีพ ขาดพลังชีพขาดพลังชีพขาดแรงลมขาดแรงพลังที่อยู่ในร่างกายเรามันมันอ่อนลงไป นี่ลักษณะโดยรวมของอาการขาดพลังชีพนะครับ ต่อไปคือการ เหงื่อออกที่หัวเหงื่อออกที่หัวนี่ก็สำคัญเช่นเดียวกันนะครับอันนี้สะท้อนถึงอาการว่ามีความ มีความร้อน มีความร้อนน่าจะร้อนนะครับ อยู่บนซานซานเจียวตอนบน ซานเจียวตอนบนก็จะมีอะไร มีปอดกับหัวใจเนาะเป็นตัวหลักตอนบนเนาะ ลักษณะคนไข้ก็กระวนกระวายนะครับ กระหายน้ำกระหาย แลบแลบลิ้นออกมาก็จะเจอฝ้า เหลือง ฝ้าเหลือง ชีพจรอยู่ตื้นอยู่ตื้นก็คือไม่ต้องกดแรงไม่ต้องกดมากก็จะเจอแล้วก็เร็วด้วยนะครับ เร็วด้วย มีความร้อนชื้นในตอนกลางอ่านี่อีกประเด็นหนึ่งก็คือว่าสาเหตุของการมีเหงื่อที่หัวเนี่ยนอกจากการมีชั้นความร้อนในตอนตอนเจียวตอนบนแล้วเนี่ยก็ยัง มีสาเหตุมาจากความร้อนชื้นในตอนกลางด้วย ชั้นเจียวตอนกลางเนี่ยประกอบด้วยอวัยวะก็คือ กระเพาะอาหารและกระม้าม แสดงว่า ร้อนชื้นอยู่ในกระเพาะอาหาร นะครับ แล้วก็มีอาการที่ชัดเจนของม้ามด้วยก็คืออาการ หนักรู้สึกหนักตัวรู้สึกหนัก นะครับแล้วก็อ่อนเพลีย เพลียเนาะ แล้วก็ลักษณะความร้อนอย่างหนึ่งก็ที่มีอยู่ในกระเพาะเนี่ยครับมันก็ทำให้ปัสสาวะเนี่ย ขัด ไม่สะดวกมีลักษณะความร้อนอย่างเป็นลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ มี ฝ้าเหลือง หนาฝ้าเหลืองหนาฝ้าฝ้าเหลืองเนี่ยหนาด้วยมีเยอะนะครับ เหลืองก็ไปถึงความร้อนนะหนานี่ก็แสดงว่ามันมันก็นั่นแหละนะครับมีอาการที่มันหนาอยู่ด้วยนะอันนี้ความความต่างกันนะครับ ลักษณะของอาการเหงื่อออกบนที่หัวเนี่ยมันจะมีฝ้าเหลืองหนา และอาการอื่นๆซึ่งก็ก็ไม่ได้บอกไว้ชัดเจนก็อาจจะต้องหลังจากเรามาเจออาการ เราที่ตอนนี้ที่กล่าวมาแล้วเนี่ยนะครับอาจจะมีอื่นบ้างเล็กน้อยเข้ามาอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เราต้องสรุปเนื้อหาว่า เป็นอาการของร้อนชื้นอยู่ในกระเพาะอาหารนะครับ หรือ มีคนไข้แยกออกไปเกิดจากซานเจียวมีความร้อนมากเกินไป ก็เกิดโดยเฉพาะที่กระวนกระวายนี่นะครับกระวนกระวายเป็นบอกซึ่งลักษณะของหัวใจนะมันร้อนมากก็เกิดอาการอยู่ไม่สุขแต่ยังไงก็ตามฝ้าเหลือง ก็ยังเป็นตัวเกณฑ์บอกว่ามีความร้อน นะครับอันนี้ก็คือลักษณะของการที่เราต้องเก็บรวบรวมข้อมูลจากการซักถามจากคนไข้เองนะครับ ในเรื่องของเหงื่อ ซึ่งก็มีได้ประมาณนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับให้เพื่อนๆและก็กดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปในตอนต่อไปในเรื่องของการวินิจฉัยนะครับ